สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ Dayzxc นะวันนี้ผมก็จะมา เล่นเกม Call of Duty ซึ่งผมไม่ได้มาเล่นโหมดซอมบี้ให้ดูแบบคร่าวๆนะ ซึ่งกูนั้นจะมารีวิวปืน กูขอเรียกสั้นๆว่า Barrett ด้วยกันเพราะมันติดปากกูดีนะ โอเค ก็คือ แล้วก็คือแบบว่าคนไหนที่ดูแบบคลิปล่าสุดผมเนี่ย เท่าที่ผมจำได้เหมือนผมเคยบอกว่าผมจะสอนละเอียดแบบยิบยิบเลย แล้วทำไมบอกว่า เฮ้ยทำไมไม่สอนละเอียดแบบยิบยิบเลยอ่ะ มันมีเหตุผลอย่างนี้เลยทุกคน เนี่ย Battle Pass มันจะจบในอีกแปดวัน คนไหนที่เล่น Call of Duty คงจะต้องคงจะรู้ว่า ยังไง คนที่เล่น Call of Duty น่าจะรู้กันหมดแล้วว่าโหมดซอมบี้นั้นเล่นยังไง นะ คงจะรู้กันหมดแล้วว่าโหมดซอมบี้มันเล่นมันเล่นยังไง ถ้าจะให้กูสอนละเอียดแบบยิบยิบนี่คงจะต้องเป็นตอนเปิด Battle Pass แบบใหม่ๆแบบ Battle Pass แบบเพิ่งแบบมาใหม่ๆเลยแบบ เพิ่งอัปเดตมาละสดๆร้อนๆอ่ะกูถึงจะสามารถเล่นโหมดซอมบี้ให้ดูได้ แต่อันนี้ไอ้เหี้ยแม่งเหลือแค่แปดวันแปดวันครับผมเหลือแค่แปดวันฉะนั้นคนน่าจะรู้กันหมดแล้วเออ so sad ขอโทษทีนะฮะท่านผู้ชม โอเคเราไปเล่นปืน Barrett กันเลย ซึ่งมันจะมีอีกปืนหนึ่งแต่ผมยังปลดล็อกไม่ปลดล็อกพี่มึงปลดล็อกเออปลดล็อกยังปลดล็อกไม่ได้ กูก็เลย มันชื่อว่าปืน M M X เอ็ม เอ็กซ์ ไนน์ ด้วยกันนะผมขอเรียกว่า เอ็ม เอ็กซ์ ไนน์ ซึ่งปืนนี้ ยังไม่ปลดล็อกถ้าปลดล็อกได้เดี๋ยวผมอาจจะมารีวิว หรืออาจจะไม่รีวิวก็ได้ นะ แต่ว่าเล่นอันนี้ให้ดูก่อน โอเค ไปเลย โอ้โห เข้าห้องแบบรวดรวดเร็วมาก กูกด กูกดไม่ถึงหนึ่งวิ ไม่ถึงหนึ่งวิด้วยซ้ำแม่งเข้าให้กูแล้วสุดยอดมาก ดีแล้วกูจะไม่ต้องมารอให้เสียเวลาเป็นล้านปี เนี่ย โอเค ชิบหายเลยแบตเตอรี่เหลือสิบเปอร์เซ็นต์ช่างมันนะเราเก่งไงแต่กูเป็นคนเก่งเห็นไหมเออ โอเค กูอาจจะเล่นไม่เก่งเพราะอะไร แต่ก่อนกูเล่น snipe เก่งนะ แต่ว่าตอนนี้เออกูไปเล่นสายอื่นอย่าง X ไม่ก็ เอส เอ็ม จี ทำให้กูนั้นการเล่น snipe กูต่ำแต่กูไม่ถึง ไม่ได้ถึงขั้นว่ากูเล่นแล้วมันจะกากสักทีเดียวนะ หรือว่าฝีมือกูเท่าเดิมวะโอเค กระสุนที่ผมใช้นี่คือกระสุนไฟนะ ไม่ใช่กระสุนปกตินะ ถ้าเป็นกระสุนปกติ ถ้าเป็นกระสุนปกติก็ คือมันจะมีสอง ถ้ามึงจะใส่ของแต่งมันก็จะมีกระสุนไฟแล้วอีกกระสุนหนึ่งที่ damage แม่งทะลุร้อยนะ ทะลุร้อย damage ก็จะแรงชิบหาย โอเค แต่กระสุนน้อยอยู่นะ คือถ้ามึงต้อง คือถ้าจะยิงกระสุนให้คุ้ม ให้ให้คุ้ม เออ ถูกแล้ว ถ้าจะยิงกระสุนปืนให้คุ้มเนี่ย คือต้องยิงโดนทุกตัวนะ ไม่ใช่ยิงว่าวด้วย หรือไม่ก็ถูกแย่ง แต่ก็ช่างมัน โอ้ shit แม่งมือลั่นไอ้ไอ้บ้า โอเค reload ก่อนแป๊บนึง เฮ้ย มือกูลั่นอะไรเนี่ย มือกูไม่อยู่กับที่แล้ว headshot แม่งเลย โอเค ระวังป้อมปืนไว้ดีกว่านะ ครั้งนี้คลิป คลิปนี้น่าจะสั้น โอเค ถูกป้อมปืนกูแย่ง ชอบเกมนี้ว่ะทุกคน โอเค โอ้หยุดหยุดเน็ตกาก โอ้ชิไม่เน็ตกากนี่ไงคืออุปมึงนะมึง กูเกลียดมึง กูไม่น่าสร้างมึงมาเลย คือเรื่องทุกคนรู้ไหมว่าอุปกรณ์ที่เล่นเกมกูอะแรงเว้ย แต่มีอันนึงที่ไม่แรง เน็ต เน็ตนี่แหละไอ้เหี้ยกระโปงชิบหายเลย ขนาดกูดู YouTube บางครั้งแม่งก็ยัง กูดู YouTube บางครั้งแม่งยัง lag เลย เออ นั่นเลยอะแม่งยังกระตุกกระตุกเลยตอนที่กูดู YouTube นะ กูก็เลยแบบเกลียดเน็ตกูนะ เกลียดเน็ตเข้าไส้เลย เพราะอะไรมันกากนะเล่นเกมไม่ลื่นดู YouTube ก็เหี้ยเออ เออ เอาชนะเลยเหรอเฮ้อชนะเลยทุกคน เก่งไง ถึงชนะได้เร็ว กดข้ามกดข้าม ช่วงนี้กูเออติด Minecraft นะ อันนี้พูดจริงนะ กูติด Minecraft แบบสุดยอดมาก กูติด Minecraft ซึ่งกูเคยเอาชีวิตรอดไหมเคยครับ แต่ว่ากูไม่ค่อยอยากทำอะไรเพราะว่ากูไม่ค่อยถนัดนี่คือกูก็ไม่ได้กากขนาดนั้น แต่มันเป็นที่มัน lag กูต่อสู้ไม่ได้ กูสู้ monster ไม่ได้เพราะมัน lag เพราะมัน lag จากการที่กูนั้นเออเปิด shader ใน Minecraft ใช่ครับ คนไหนที่เล่น Minecraft เยอะจะรู้ว่า shader คืออะไร shader ก็คือเงา ใช่ครับ ผมลง shader แล้วแต่ว่า shader ผมมันแบบไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เพราะว่ามันแบบ ไม่ใช่ไม่ใช่ shader มันไม่ดีนะแต่คอมกูแม่งรับรับสเปคไม่ค่อยไหว แต่มันก็ถือว่ายังไม่ค่อยกระตุก คือจะกระตุกตอนตอนแบบว่าสู้กับ monster หรือว่า หรือว่าฆ่าวัวทิ้งนะ เพื่อมาทำเป็นอาหารเด็กเอ้ยไม่ใช่เออถูกแล้วหรือว่า แต่ว่ามันจะเห็นผลได้ชัดเลยตอนที่กูแบบตีพวกสัตว์หรือว่าจะฆ่า monster ทิ้งเนี่ย ก็คือแบบว่ามันแบบ มันไม่ มันไม่ค่อยจะได้เท่าไหร่ คือแบบ คือมันจะ lag ๆกระตุกกระตุกหน่อยเพราะว่าเออ frame rate อืมกูไม่รู้กูอันนี้ไงคือภาพก็คือภาพมันสวยนะ ซึ่งโน้ตบุ๊กกูถือว่าพอเล่นได้ นะ โอเค คลิปนี้ก็ไม่มีแค่นี้ คลิปหน้ากูอาจจะอัด Minecraft นะ กูไม่แน่ใจว่าจะได้อัดตอนไหน โอเค คลิปนี้ก็ไม่มีแค่นี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย